ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านตำราเล่มนี้เนี่ย ท่านเชคได้กล่าวว่า เป็นหนังสือตำราที่ท่านเนี่ยได้เคยรวบรวมข้อมูลต่างๆที่มากมายอยากที่จะมาสรุปในหนังสือตำราเล่มนี้ที่มีชื่อว่าไฮบะตุดดาวละห์ท่านเชคก็ได้ รวบรวมเพื่อที่จะสรุปนั่นก็คือหนังสือที่มีชื่อว่าอำนาจรัฐและผล ของการใช้อำนาจรัฐเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นคงและเสถียรภาพของคนในประเทศ ได้รับการจัดพิมพ์มากมายพี่น้องผู้ที่มีหมานมีหนังสือตำราของท่านเนี่ยไฮบะตุดดาวละห์ ถือว่าเป็นหนังสือตำราที่มีการจัดพิมพ์แล้วก็มีรูปแบบเล่มที่ใหญ่มาก โดยที่มีผู้ทรงคุณวุฒิหรือบรรดาเพื่อนสหายเนี่ยได้เสนอให้ท่านเชค ทำการย่อและเรียบเรียงให้อ่านง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะศึกษา ต้องการที่จะเรียนรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้อำนาจรัฐข้อปฏิบัติต่างๆเพราะความยาวของมันพี่น้องผู้ที่มีหม่านบางครั้งมันทำให้ผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญ เวลาอ่านเนี่ยเกิดความเบื่อหน่ายยากที่จะเข้าถึงประโยชน์ต่างๆที่ได้จากหนังสือตำราของท่านที่จริงพี่น้องผู้ที่มีหม่านหนังสือตำราเล่มนี้เนี่ยหนามาก แต่ท่านนี่ย่อเพื่อที่จะให้เกิดความกระทัดรัด ดังนั้นท่านได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าจึงตอบรับข้อเสนอนี้ และได้ทำการย่อเนื้อหาให้กระชับเรียบเรียงเป็นประเด็นต่างๆอย่างลงตัว และเป็นขั้นเป็นตอนและท่านเชคได้ปิดท้ายด้วยถ้อยคำที่ว่าข้าพเจ้าขอวิงวอนต่ออัลลอฮ์ ผู้ทรงสูงส่ง ทรงทำให้ผู้อ่านได้รับประโยชน์จากหนังสือตำราเล่มนี้ และได้ขออย่าให้ผู้เผยแผ่หรือผู้ที่เขียนหนังสือตำราเล่มนี้ปราศจากผลบุญที่ได้เสียสละในการรวบรวมข้อมูลต่างๆและสุดท้ายนี้ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความสำเร็จผู้ทรงชี้นำสู่หนทางที่เที่ยงตรงพระองค์ทรงเพียงพอสำหรับเราและพระองค์คือผู้ทรงคุ้มครองที่ดีที่สุดนี่คือบทนำของผู้แต่งหนังสือตำราเล่มนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ก็ในวันนี้ อยากที่จะนำเรียนประเด็นหนึ่งที่มีความสำคัญคำว่าไฮบะตุดดาวละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหมายถึงอะไร อะไรคือความน่าเกรงขามของรัฐ คำว่าไฮบะห์เนี่ย รากศัพท์เดิมคำเดิมของมันคำกริยานั่นก็คือฮาบะ ยะฮาบูไฮบะตันวะมะฮาบะตัน นั่นก็คือคำกริยาของมันมาจากคำว่าเขาได้ เกรงกลัวเขาได้ทำให้เกิดความหวั่นกลัวคำมัสดัดของมันนั่นก็คือไฮบะ ความน่าเกรงขามความหวั่นเกรง